เปิดข้อมูลเจ้ากิเลนทองมหาอำนาจฟาร์มนำทีมโดยเบิ้ลปทุมราชนะครับ ก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลของทางด้านเจ้ากิเลนทองมหาอำนาจฟาร์มของทางเสี่ยเปิ้ลปทุมราชที่เรารู้จักกันนะครับ ก็ จะเท้าความก่อนว่าเจ้ากิเลนทองเนี่ยมหาอำนาจเนี่ยเป็นไก่ที่นำเข้ามานะครับในค่าตัว สองแสนห้าหมื่น นะครับสายเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่เนี่ยก็จะเป็นสอมีสุวรรณ นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยนำพ่อนะครับนำพ่อมานะครับนำพ่อมาจากสอมีสุวรรณนะครับก็สายพ่อเนี่ยจะเป็นเรด้ามูเซอร์ดำบวกมหานคร นะครับสายแม่ก็จะเป็นแดงหล่อเทามือหนึ่ง สถิติทั้งหมดสามไฟท์นะครับล่าสุดเนี่ย ชนะที่อุบลนะครับสนามนาคราช หกหมื่นหกพัน ชนะมายกกว่าด้วย แล้วก็หลังจากที่ชนะมาล่าสุดไฟท์นี้นะครับทีมงานของมหาอำนาจฟาร์มก็ได้นำเข้ามานะครับในค่าตัว สองแสนห้าหมื่น นะครับสไตล์การชนเนี่ยของเจ้ากิเลนทองเนี่ยก็จะเป็นไก่หงอนได้คางได้ปากไว้นะครับแข้งลึกแข้งดีนะครับก็ข้อมูลของเจ้ากิเลนทองเบิ้ลปทุมราชก็ประมาณนี้นะครับส่วนใครนะครับที่กำลังหาช่องทางชมถ่ายทอดสดและคลิปย้อนหลังไปที่ลิงก์หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำเจ้าแดงดิจิตอลของสอแพรวาให้ฝากด้วยครับ